ต้องบอกว่าฮาวาตอนนี้ที่มาถึงตรงนี้เนี่ยคันที่ 14 แล้วนะครับ ใครที่มาที่นี่ครับ คุณจะได้รถใหม่กลับไป เพราะว่าเสียงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับทุกท่าน มีมือจูนครับของที่ราชพฤกษ์นะครับ เขาเรียกว่ามีเครดิตของ Sound Engineer นะครับ เพราะว่าเขาเรียนรู้เรื่อง Sound Engineer แล้วทำแบบอัดเสียงอัดเพลงเอง ที่นี่นะครับจะมีน้องไกด์เนี่ยที่จะคอยจูนให้ทุกท่านได้ด้วยนะครับ แล้วนี่ครับทุกท่านครับวันนี้ครับที่ Mirage Audio ครับแล้วก็มีรถ HAVAL ครับมาติดชุดอัปเกรดกันอีก 2 คันแล้วครับทุกท่าน ต้องบอกว่าชุดนี้เป็นชุดยอดนิยมของรถ HAVAL จริงๆครับ ใครใช้แล้วเนี่ยนะครับชอบเสียงแล้วก็มาบอกต่อครับ เพื่อนๆที่ใช้รถ HAVAL ก็มาติดตั้งชุดนี้เพราะว่าชุด Mercury ครับ R62 C60 แล้วก็ Bass Box DSP ครับไม่เกะกะทุกอย่างเข้าช่อง เสียงดีจริงๆครับ เพราะว่าเราลองกันไปแล้วหลายคันเลยครับ ต้องบอกว่าฮาวาตอนนี้ที่มาถึงตรงนี้เนี่ยคันที่ 14 แล้วนะครับ เรามีโบด้วยใครที่มาที่นี่ครับ คุณจะได้รถใหม่กลับไป เพราะว่าเสียงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับทุกท่าน แล้วลองดูนะครับว่าชุดนี้เนี่ยเรามีรีวิวไปหลายคลิปแล้วครับ ใครที่สนใจครับก็มาได้นะครับที่ Mirage Audio ครับทุกสาขาครับศรีนครินทร์แล้วก็ที่ราชพฤกษ์นะครับทุกท่าน ตอนนี้เรากำลัง damp นะครับแล้วก็ใส่ลำโพง Mercury เรียบร้อยครับ ซึ่งนี่ก็คือลำโพงเดิมนะครับ ไซส์ก็จะเป็น 5 นิ้วพลาสติกแบบนี้ ข้างหลังอันนี้ใส่แกนร่วม 3 ทางเพราะว่าเน้นน้อยกว่าครับ แต่ก็จะดีกว่าลำโพงเดิมของรถครับ เหมือนกันครับ คันสีเทาคันนี้ก็ ใส่ลำโพง Mercury R62 ครับ แล้วนี่ก็คือลำโพงเดิมของรถนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตอนเสร็จกัน โอเคครับทุกท่านแล้วรถฮาวาวคันนี้ก็ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ที่น่าสนใจครับทุกท่านเดี๋ยวเข้าไปดูครับ ตอนนี้เสียงเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ มีมือจูนครับของที่ราชพฤกษ์นะครับ น้องไกด์ครับเขาเรียกว่ามีเครดิตของ Sound Engineer นะครับ เพราะว่าเขาเรียนรู้เรื่อง Sound Engineer แล้วทำแบบอัดเสียงอัดเพลงเอง ที่นี่นะครับจะมีน้องไกด์เนี่ยที่จะคอยจูนให้ทุกท่านได้ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับ น้องไกด์
ทำการเปลี่ยนลำโพงเป็น Mercury นะครับพร้อม sub box ที่มี processor ในตัว
อือฮึ
ทีนี้เราก็ได้ทำการจูนเสียงให้
ดู
time alignment มันดีขึ้น มันถูกต้องนะครับ
จะถาม
time alignment ถูกต้องตามที่ควรจะเป็น
อือฮึ
phase ต่างๆ แล้วก็ ดูเรื่องของ tonal balance อย่างนี้ แล้วก็ เลเวลของต่างๆ ทุกจุดต้องออกเรียบร้อย แล้วก็ถูกต้องตามหลักการครับ
โอเค แต่ว่าเห็นผ้าปิดจมูกของคุณนี่เท่มากเลยนะ
<laughs>
เอาเป็นว่า ผมอ่ะนั่งฟังอยู่เนี่ยขนาดข้างนี้ความสมดุลของดนตรีเนี่ยผมฟังแล้วก็ถือว่าดีมากครับเพราะว่านี่คือคนที่มีพื้นฐานทางด้านของการฟังดนตรีกับการ mix เสียงเนี่ยเขาจะได้เปรียบถามนิดนึงคอมเมนต์หน่อยครับว่าชุดนี้เสียงเป็นไงบ้างมีแค่ลำโพง
ครับ
Mercury ที่บอกใช่ไหมหน้าหลัง
ใช่ครับ
แล้วก็ sub box
แค่นั้นเองครับ ใหญ่เกินตัว <laughs> ใหญ่เกินตัวมากๆ
อืม
คือ sub เนี่ย ไม่บอกนึกว่าตีตู้มาแล้ว
อือฮึ
เผลอๆคิดไปถึง10 นิ้วด้วยซ้ำครับ อยากให้มาฟังดูว่ามันอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเลย
โอเค นี่ครับมือจูนที่นี่ครับมีเอาไว้ให้ทุกท่านด้วยครับโอเคเดี๋ยวขอลองเปิดให้ คนฟังกันหน่อยครับเพลงนี้แล้วที่สำคัญนะฟังจากบลูทูธนะครับทุกท่าน
บลูทูธธรรมดา
นักร้องอยู่ไหน ที่จะขอลองฟังเพลงนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
ให้เห็นว่าเบสเนี่ยเป็นยังไงเพลงประจำผม
ครับ
สะเทือนครับทุกท่าน โอเค ไม่ใช่ที่ผมฟังแล้ว confirm คนเดียวครับ
อืม
นี่ครับ
จริงครับ
น้องไกด์มือจูน
ดีจริง ดีจริงๆเลย
ครับ ขอบคุณมากครับน้องไกด์ที่มานั่งจูนให้คันนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
เอาเป็นว่าใครที่ใช้รถฮาวาลแล้วสนใจติดตั้งเครื่องเสียงชุดนี้นะครับ แล้วก็มีมือจูนดีๆแบบนี้เนี่ยก็มาได้นะครับที่สาขาราชพฤกษ์นะครับ ขอบคุณน้องไกด์มากครับ
ขอบคุณครับ